เนี่ยค่ะ เมื่อครบหนึ่งนาทีนะ ต้นหอมขึ้นช่ายของเราก็สลดแล้ว เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ นี่เลย เพื่อนๆลอง ไปทำตามดูนะคะ สูตรที่อุ๋ยให้ไปวันนี้อุ๋ยบอกเลยค่ะว่า เป๊ะลงตัวสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ กับเคล็ดลับความหอมนะคะ เวลาเราไปทานตามร้านอาหารหรือภัตตาคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยใช้วุ้นเส้นสามร้อยกรัมค่ะ สามขีดนะ เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ ไม่ใช่วุ้นเส้นแห้ง เป็นวุ้นเส้นสดค่ะ ที่เขาแช่ไว้แล้วเนาะ อย่างนี้เลย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ กุ้งค่ะ กุ้งขาว กุ้งทะเลได้เหมือนกันเลยนะ แล้วแต่เลย หรือจะเป็นกุ้งแม่น้ำ ใครจะสะดวกกุ้งตัวไหนจัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้กุ้งที่อุ๋ยใช้ก็ประมาณ สิบสอง ตัวเนาะ อุ๋ยใช้ เลือกตัวใหญ่ๆเข้าไว้ค่ะ เมนูของเรานะ กุ้งอบวุ้นเส้นจะได้น่าทาน สามชั้นสไลด์ค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้เป็นสามชั้นสไลด์นะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หนึ่งขีด กระเทียมค่ะ สิบกลีบ รากผักชีค่ะ ถ้าเป็นต้นเล็กหน่อยเนาะ เนี่ย ต้นเล็กๆก็สักสี่ห้าต้นนะ ถ้าต้นใหญ่ก็สองสามต้นพอค่ะ ขิงค่ะ หกสิบกรัมเนาะ โดยประมาณ ครึ่งช่ายหั่นท่อน ต้นหอมหั่นท่อน พริกไทยค่ะ อุ๋ยใช้เป็นพริกไทยป่นเนาะ ใครจะใช้แบบเป็นเม็ดแล้วมาตำได้เหมือนกันหมดเลยเนาะ นี่เลยค่ะ เคล็ดลับความหอม จงเจียวค่ะ จวงเจียวนะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ เขาจะมีแบบเป็นเม็ดและแบบเป็นผงนะ ใครสะดวกใช้แบบเป็นเม็ดก็ได้ค่ะ เป็นเม็ดแค่เรานำมาทุบนะ แล้วใส่ลงไป วันนี้อุ๋ยใช้แบบเป็นผงเนาะ เขาจะเขียนอย่างนี้เลยค่ะว่า จวงเจียว จะหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ เรามาทำกุ้งก่อนเลยนะ กุ้งค่ะ เวลาทำนะ อุ๋ยก็จะล้างตัดหนวดนะ ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ ใช้กรรไกรค่ะ ตัดหลังเนาะ เวลาทานทานง่ายค่ะ แล้วก็เอาเส้นดำออกเนาะ นี่เลย แล้วเราก็มาเอา แงะขี้กุ้งออกนะคะ ส่วนหัวค่ะ ที่เป็นดำๆนะ นี่ค่ะ อุ๋ยก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ เตรียมกระมังเลยค่ะ เรามาปรุงส่วนผสมของ ตัวน้ำซอสกันเลยนะคะ อันนี้เลยค่ะ ผงหนึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ อุ๋ยจะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ สามช้อนค่ะ น้ำมันงา ค่ะ นะคะหนึ่งช้อนค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ประมาณนะหนึ่งช้อนชาพอ ไม่งั้นเดี๋ยวจะดำไปนะ เอาแค่ช้อนชาพอนะคะ นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาพอนะคะ เพิ่มสีสันเนาะให้สีสวยค่ะ ถ้าใส่เยอะก็จะดำไม่น่าทานนะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ เพิ่มค่ะ เพื่อให้รสชาตินะ ของกุ้งอบวุ้นเส้นของเราจัดขึ้นค่ะ ให้ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งช้อนชาพอเนาะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายเนาะ นี่ค่ะ หลังจากน้ำตาลทรายละลายแล้วนะ ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำที่อุ๋ยใช้นะประมาณค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร นะ ถ้วยนี้จะเป็น สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แต่ไม่เต็มนะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ สองร้อยมิลลิลิตรนะ นี่ใส่ไปเลย นี่ค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะ เราก็นำวุ้นเส้นของเราค่ะ ลงไปแช่เลย ใครบอกว่าชอบสีออกดำๆหน่อย สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวานเนาะ เพิ่มได้หน่อยนึงค่ะ ส่วนของซีอิ๊วดำหวานก็แล้วแต่เลยเนาะ เราใส่น้ำประมาณนี้เนาะ เราอย่าใส่น้ำเยอะเกินนะ เวลาใส่น้ำค่ะ ปริมาณน้ำต้องกะให้ค่อนข้างที่จะพอดีหน่อยนะ ใส่เยอะเกินไปวุ้นเส้นของเราก็เละแฉะนะ แต่ถ้าเกิดใส่น้อยวุ้นเส้นเราก็จะไม่นุ่มเนาะ ใส่น้ำประมาณนี้เลยค่ะ เท่าที่อุ๋ยบอกเลยนะ ตามสัดส่วนที่อุ๋ยบอกรับรองค่ะ ออกมาเป๊ะเวอร์ค่ะ นี่นะ อุ๋ยจะแช่วุ้นเส้นไว้แบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะเรามาอบในกระทะกันเนาะ เราไม่มีหม้ออบ แต่ถ้าเกิดอุ๋ยหาหม้ออบเจอนะ เดี๋ยวเราจะมาอบในหม้อค่ะ การอบค่ะ วิธีการไม่แตกต่างกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ใส่นะ นี่ลงไปเลย สามชั้นสไลด์ค่ะ การใส่สามชั้นสไลด์ลงไปนะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ เพื่อค่อยๆรีดค่ะ ให้น้ำมันออกค่ะ เมื่อสามชั้นสไลด์เริ่มแห้งนะ ใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะ ให้ทุบนะคะ กลิ่นเขาจะได้ออกค่ะ ขิงค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ให้เราเพิ่มไฟค่ะ เป็นไฟปานกลางนะคะ พริกไทยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผงจงเจียวค่ะ เมื่อทุกอย่างแห้งและหอมแล้วนะคะ ผงจงเจียวกลิ่นนี่โชยขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ พร้อมน้ำค่ะ ใส่ลงไปเลย ให้หรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ กุ้งกันนี่เยอะนะ หุยก็ใส่ลงไปเลย ปิดฝาค่ะ อบเลยค่ะ ช่วงที่เรารอนะ เราก็มาตำน้ำจิ้มทานคู่กับกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ กระเทียมไทยนะ สองช้อนค่ะ พริกขี้หนูค่ะ พริกขี้หนูสวนนะ ปริมาณพริกขี้หนูนี่แล้วแต่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ ลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ แล้วตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวห้าช้อนค่ะ ใส่เกลือเพิ่มค่ะ อีกครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะเกลือ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เกลือละลายค่ะ ตอนนี้นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็จะออกรสชาตินะ เปรี้ยวอมเค็มนะ เปรี้ยวของเราจะนำนะคะ ตอนนี้ เพิ่มความหวานค่ะ ให้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะ เขาจะไม่หวานแหลมนะ ความหวานนะ ให้เพื่อนแล้วแต่เลย ความหวานเราค่อยๆเติมค่ะ ชอบหวานขนาดไหนนะ การปรุงด้วยวิธีนี้ค่ะ มันจะไม่ทำให้เรานะ ปรุงรสชาติโดดไปทางใดทางหนึ่งเนาะ ค่อยๆใส่ค่ะ ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพราะว่าปริมาณความหวานเนาะ แต่ละคนชอบไม่เท่ากันนะ แต่ซีฟู้ดค่ะ ถ้าทานคู่กับกุ้งอบวุ้นเส้นนะ อุ๋ยแนะนำเลยให้ออกเปรี้ยวอมหวานนะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สามช้อนนะ ผมจะตักพูนนิดนึงนะ สามช้อน เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไป สิบห้านาทีค่ะ เราก็มาคนนะ หลังจากที่เราคนแล้วนะ ให้ปิดฝาค่ะ อบต่อห้านาทีค่ะ นี่ หลังจากผ่านไปห้านาทีแล้วนะ เราก็มาโรยต้นหอมและขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็อบต่ออีก หนึ่งนาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อครบหนึ่งนาทีนะ ต้นหอมขึ้นช่ายของเราก็สลดแล้ว เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ นี่เลย เพื่อนๆลอง ไปทำตามดูนะคะ สูตรที่อุ๋ยให้ไปวันนี้อุ๋ยบอกเลยค่ะว่า เป๊ะลงตัวสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้น ส่วนใหญ่แล้วจะทำออกมาเส้นไม่แฉะหรือเละก็จะแข็งนะคะ มันขึ้นกับปริมาณการใส่น้ำค่ะ เราจะใส่น้ำให้พอดี ให้เส้นออกมาเหนียวนุ่ม และเส้นไม่แข็งนะคะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยเอาวิธีการกะน้ำด้วยวุ้นเส้นสดมาฝากแล้ว และคลิปต่อไปนะคะ อุ๋ยก็จะเอาวิธีการอบวุ้นเส้นด้วยวุ้นเส้นแห้งค่ะ ปริมาณน้ำแตกต่างกันแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ